สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกี้อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนคณิต ฝึกคิดตามค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ หยิบหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมา แล้วเปิดในหน้าที่ 16 กันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำในข้อที่ 4 ใหญ่นะคะ ในข้อที่ 4 ใหญ่จะมีด้วยกันทั้งหมด 12 ข้อย่อยนะคะ แต่วันนี้คุณครูใจดีค่ะ ให้เด็กๆทำแค่ 6 ข้อย่อยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วก็เขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ไปอ่านโจทย์กันก่อนเลยค่ะ โจทย์เขากำหนดมาว่า เขียนเป็นตัวหนังสือ มาดูในข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 จำนวนนับที่โจทย์กำหนดมาให้คือ 132 นะคะ สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเขียนตามเลยนะคะ มาต่อในข้อที่ 2 ค่ะ จำนวนนับที่โจทย์กำหนดมาให้คือ 314 เขียนได้แบบนี้นะคะเด็กๆ เขียนตามคุณครูเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 278 เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ เด็กๆเขียนตามเลยนะคะ มาต่อในข้อที่ 4 กันเลยนะคะ ในข้อที่ 4 โจทย์กำหนดมาว่า 251 สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ เด็กๆเขียนตามแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ข้อ 5 381 เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้เลยนะคะ และในข้อสุดท้ายค่ะ ในข้อที่ 6 โจทย์ให้มา 495 เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะส่งให้คุณครูดูค่ะ ก่อนจะส่งให้คุณครู อย่าลืมตรวจทานกันให้เรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ